เจริญพร แก่บรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพพระอินทร์สมธรรมรังสีวัดช่างทอง จึงได้เทศนาธรรมชื่อว่าขันธสังยุตสังยุตตนิกายผูกถ้วนสิบสองเป็นอันดับต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เอวะเมสุตังเอกังสมายังภังกวาสวัตถิยังเวหาลติเจตวันเนอนาถกเป็นปินเดกสังอัลลเมตัลละโกภังกวา เปโกอามันเตสิเต สาทโวฟังลาตุลาสัมโปริสัจุ โสตุจนาพุทธบริสันตังหลายตั้งยิ่งใจมวลหมู่ตั้งเจ้าเจ้าหมู่สังฆา จงตั้งโสตาภาสาหูดาฟังโอวาทพุทธวจนังกาถาเติมแถมปัญญาปารมีเฮแก่กาแห่งเราเจ้าข้ามุมากมนมี ตามพระบาลีโอปายาสูตรว่าเอวเมสุตังดังนี้เป็นต้นอันข้าตนเจออนันตาหากได้สันดำรับฟังมาเอกังสมายังยังมีในกาลสมัยยะคำหนึ่ง พระกาวาอันว่าพระพุทธเจ้าก็สถิตสำราญบ่เศร้าในเจตวันนะอารามหาวิหารอันเป็นอารามแห่งนายอนาถปิณฑิกาสเศรษฐีเขตนครสาวัตถี เมืองใหญ่คนตั้งหลายก็มีใจใฝ่จมตันในกาลนั้นพระผู้บานตาถาการตาเจ้าก็เรียกหายัง ภิกขุสังฆามาพร้อมกันมวลมาตาถาคตาหาเทศนาวาภิกขเวดุลาภิกขุตังหลายอันว่าความไปถึงตัณหามานะทิฏฐิบ่เป็นไปในตังหลุดพ้นเสียได้ อันว่าความบ่เข้าไปไกลแห่งตัณหาเป็นความหลุดพ้นเสียแต่นาอันว่าวิญญาณ ที่เราไปถึงโลปาโลภตั้งอยู่วิญญาณที่มีโลภเป็นอารมณ์ มีโลภเป็นที่ตั้งอยู่มีความยินดีเป็นที่สองสิบ เป็นที่สองเสพยอมถึงความจำเริญงอกงามดีตั้งเวทนาและสัญญา คือเหมือนกันที่เข้าไปถึงโลกมีรูปอันตั้งอยู่มีความยินดีเป็นที่เข้าไปส่องเสพถึงความจำเริญงอกงามดีลี ดูลาภิกขุตั้งหลายภาการหนึ่งวิญญาณที่เข้าไปถึงยังสังขารอยู่วิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์นะมีสังขารเป็นที่ตั้งมีความยินดีเป็นที่เข้าไปส่องเสพถึงความจำเริญงอกงาม ภิกขุตั้งหลายผู้ใดเพึงกล่าวว่าเราจักปัญญาติการไปการมาการจุติการอุบัติความจำเริญงอกงามแห่งวิญญาณ เว้นจากโลกเวทนาสัญญาสังขารเหล่านี้เสียแล้วบ่เป็นสิ่งที่ควรจักมีได้ กันว่าความกำนั้นในโลกธาตุเวทนาสัทธาสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุติปิกุละได้แล้ว อารมณ์มันนาย่อมขาดสูญไปพอละเสียยังความกำหนัดนั้นได้ที่ตั้งอยู่ของวิญญาณก็มีวิญญาณก็ตั้งอยู่บ่ได้ วิญญาณนั้นก็บ่งอกงามบ่ได้แต่งปฏิสนธิหลุดพ้นไปอันเหตุที่หลุดพ้นไปจริงจริงจริงตัง มัน คงที่เอติจิตตังมันจริง เกิดความยินดีเหตุที่ยินดี จุงบ่สะดุงเมื่อบ่สะดุงจึงดับสะเพาะตนกัน เมื่อเมื่อเป็นดังนี้ท่านยอมแจ้งสัตว่าจาติเสียงเสียแล้วพรหมจาริยะเราได้อยู่สุดแล้วกิจจิตที่ควรกระทำเราได้กระทำเสร็จแล้ว กิจอื่นที่จะกระทำอย่างนี้บ่มีแล้วดังนี้แต่ดีดีก็เสียงเนื้อความในอุปายสูตรเท่านี้ดีเลย ลำดับนี้จังได้เทศนาในพิจาสูตรและอุปาทนาสูตรความว่าพระตถาคตเจ้าเรียกเจ้าภิกขุทั้งหลายมาแล้วก็เทศนาว่า ดูลาภิกขุทั้งหลายอันว่ากิจหาพาพระการคือว่ากิจอันเกิดแต่เงาอันเกิดแต่ลำต้น อันเกิดแต่หน่วยอันเกิดแต่ยอดอันเกิดแต่หน่อของมันนั้นเมื่อกิจสาภการเหล่านี้บ่ถูกกระทำลายคือว่าบ่เน่าบ่ถูกลมแดดจนแห้งเสียยังพอจะปลูกได้ ปุกละเขาเก็บไว้ฮือดีแต่ดินและน้ำบ่มีกิจเหล่านี้จำเจิดจำเริญงอกงามได้หรือจา ภิกขุทั้งหลายก็ไว้สาวาบ่ได้พระเจ้าข้ากันว่ากิจเหล่านี้ ยังมีอยู่ดังนั้นและมีน้ำมีดินจะงอกงามหรือจาภิกขุทั้งหลายไว้สาวาได้ พระเจ้าข้าดังนั้นตันตั้งหลายตันเปิงหันวิญญาณติเทภูมิอันเป็นตีตั้งแห่งวิญญาณสี่เป็นเหมือนธาตุดินก็เปิงหันความกำหนัด โดยอำนาจความเพลิดเพลินเป็นโมลดังธาตุน้ำ และเหมือนดังธาตุน้ำเปิงหันวิญญาณพร้อมตั้งอาหารเป็นเหมือนดังปิจจะหาประการนี้ เมื่อเป็นดังอันแล้วก็มาผสมกันเข้าวิญญาณก็เข้าถึงโลกเวทนาสัญญาสังขารตั้งอยู่วิญญาณที่มีโลกเวทนาสัญญาสังขารเป็นอารมณ์ เป็นที่ตั้งมีความยินดีเป็นที่เข้าไปส่องเสเปิงถึงเจริญงอกงามแห่งวิญญาณความเว้นเสียยังโลกเวทนาสัญญาสังขารแล้ว วิญญาณนั้นจักจำเริญงอกงามบ่ได้กันว่าภิกขุมาลาความกำหนัดในรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุเสียได้ ละยังลากะเสียได้อารมณ์นาตั้งหลายย่อมขาสูญไปที่ตั้งแห่งวิญญาณก็บ่มีวิญญาณจักตั้งอยู่นั้นได้นา ก็บ่จำเริญงอกงามบ่ได้แต่งยังปฏิสนธิต่อไปหลุดพ้นไป เหตุที่วิญญาณหลุดพ้นไปจิตก็ตั้งมั่นกุนดีบ่สะดุ้งตรงใจดับสนิทสะพอตนคนเดียวเมื่อเป็นดังนี้ ท่านนั้นยอมทราบแจ้งแล้วว่าจาติเสียงเสร็จแล้วพรหมจาริยาโยสุดแล้วกิจปิจจะที่ควรกระทำก็กระทำเสร็จแล้วกิจจะอื่นที่จะกระทำดังนี้บ่มีแต่ดีเลย ประการหนึ่งเรามีปัญจขันธาจึงมีเครื่องมาตกแต่งกันบ่มีปัญจขันธาเครื่องตกแต่งก็บ่มีข้อนี้พระตถาคตเจ้าได้กล่าว อุตนากถาวาภิกขภิกขุน้อมจิตใจไปว่าอภิสังขารคือว่ากรรมในอา ตีตะของเราบ่เพิ่งมีบ่ปริขารคือขันธาปัญจกอบกะก็บ่เพิ่งมีเหมือนกันเราจังพยายาม บากบั่น โดยที่สังขารคือว่ากรรมจักมีการปฏิสนธิจักบ่มีแก่เรา เลิกเปิงตาเสียยัง โยจนะเบื้องต่ำเสียได้เมื่อพันตาตากาตะเจ้าได้กล่าวอุปา นากาถาดังนี้แล้วยังมีพระภิกขุลมหนึ่งไว้สาถาวาก็ภิกขุผู้น้อมจิตใจไปตามพระตถาคตะเจ้าเทศนาแล้ว จากเปิงตาเสียยังอลัมภา อาลัมภากิยะสังโยจนะได้ดังลือจาพระพุทธเจ้าก็เทศนาวัดดุลาภิกขุทั้งหลาย ปุถุชนะในโลกนี้ผู้บอดได้สดับรับฟังยังธรรมของพระอริยเจ้าบ่สลาดในธรรมของพระอริยเจ้าบ่ได้รับการสั่งสอนในธรรมของพระอริยเจ้า และบ่ได้สดับยังธรรมของโสสะปุริสะและบ่หันสะปุริสะบ่สลาดในธรรมของสะปุริสะบ่ได้รับคำสั่งสอนในธรรมของสะปุริสะย่อมพิจารณา หันปัญจขันธาคือโลกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหล่านี้เป็นตนเป็นตัวหันตนมีปัญจขันธะหันปัญจขันธะในตน หันตนในปัญจขันธะเขาบ่รู้ปัญจขันธะที่เป็นของบ่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นของบ่ใจตัวตนอันพระใจตกแต่งจักมีต่อไปดังนี้ส่วนอันว่าอริยสาวกะผู้ได้สดับธรรมของพระอริยเจ้า ผู้อันพระอริยเจ้าผู้อันพระอริยเจ้าผู้ตามความเป็นจริงว่าปัญจขันธานี้เป็นของบ่มั่นบ่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นของบ่ใจตัวตน อันปัญจขันธาตกแต่งเกินจาต่อไปย่อมรู้จักความบ่ปบ่ปอเกิดแห่งปัญจขันธากันว่าภิกขุน้อมจิตตะใจเจตใจเข้าไปว่า สังขารคือกรรมบ่เปิงมีขันธาปัญจของเราก็บ่เปิงมีเราจักพยายามบากบั่นด้วยที่สังขาร คือกรรมจังบ่เปิงมีปฏิสนธิจังบ่เปิงมีแก่เราดังนี้เปิงตัดเสียลำพาม กิญสังโยชน์เสียได้โดยอาการน้อมจิตใจไปดังนี้แลภิกขุก็ได้ไว้สาถามวังกันว่าภิกขุน้อมจิตไปดังนี้ ย่อมละอาละโอลัมภากิญาสังโยชน์ได้แล้วมีความหันอย่างใดอาสวะจึงจักเสียงไปเป็นลำดับพระเจ้าข้า พระตันตาการตาเจ้าจึงเทศนาวันดุลาภิกขุปุโตจนาในโลกนี้ผู้บ่ได้ฟังธรรมของพระอริยเจ้าและสัพปุริสะผู้บ่สลาดในธรรมของพระอริยเจ้า และสัพปุริสะผู้ได้บรรลุ ผู้บ่ได้รับคำแนะนำสั่งสอนของพระอริยเจ้าและสัพปุริสะยอมถึงความสะดุ้ง หวาดกลัวในที่ควรสะดุ้งตกใจกลัวส่วนอันว่าพระอริยสาวกาผู้ได้ฟังธรรมของพระอริยเจ้าและสัพปุริสะผู้หันพระอริยเจ้า และสัพปุริสะผู้สลาดในธรรมและได้คำแนะนำสั่งสอนในธรรมของพระอริยเจ้าและสัพปุริสะย่อมบ่สะดุ้งตกใจกลัว ในที่บ่ควรสะดุ้งตกใจละความกำหนัดในโลภ ธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุใดเพราะว่าละเสียยังความกำหนัดได้ อารมณ์ย่อมขาดสูญไปที่ตั้งอยู่ของวิญญาณก็บ่มีวิญญาณที่ตั้งอยู่แล้วยังบ่ตกแต่งปฏิสนธิหลุดพ้นไป แล้วเมื่อหลุดพ้นไปจิตก็อยู่อยู่ อยู่ คงที่ยินดีพร้อมแล้วบ่สะดุ้งตรงใจดับเสียแล้วกันว่าเป็นดังนี้ท่านย่อมรู้แจ้งว่าจาติเสียงเสียแล้วพรหมจาริยะเราอยู่สุดแล้ว กิจที่ควรกระทำเราก็กระทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่ควรกระทำบ่มีภิกขุเมื่อปุกละหลับหันอย่างนี้แลอาสวะย่อมเสียงไปตามลำดับดังนี้ดีเลย สลาดในธรรมของพระอริยเจ้าได้รับการแนะนำสั่งสอนของพระอริยเจ้าและหันสอง ปุริสะผู้สลาดในธรรมของสัพปุริสะได้รับการแนะนำสั่งสอน ในธรรมของสัพปุริสะย่อมบ่พิจารณาหันปัญจขันธาเป็นโต นะ บ่หันตนมีปัญจขันธะบ่หือปัญจขันธามีในตนบ่หันตนในปัญจขันธายอมรู้จักปัญจขันธานี้อันเป็นของบ่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นของบ่ใจตัวตนอันปัจจัยแห่งตกแต่งเกิน จากมีต่อไปก็เสียงเนื้อความใน ปีจสูตรและอุตตนาสูตรเดลิเทศนาในอุปยวัคมัสสิมะปันนสกะแห่งขันธาสังยุตอันมีในขันธอุวลาวัคสังยุตตานิกาย พุทธบริษัททั้งหลายได้สดับรับฟังมาประดับสติปัญญาปารมีแก่ท่านทั้งหลายก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้เดนานิทิตาก็บังคมสมเลสเด็จ